เราจะมาดูนะครับว่าลักษณะของ แม่วัวที่เหมาะสำหรับเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ในคอกนะครับ ดูนะครับแม่วัวตัวนี้นะครับ จะเป็นแม่วัวพันธุ์ชาโลเล่นะครับเนี่ย เป็นชาโลเล่เป็นเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ ลักษณะแม่วัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาโลเล่คือพ่อ แม่เป็นบาร์มันนะครับ แล้วก็พ่อ พ่อเป็นชาโลเล่เลือดร้อยนะครับเวลาผสมเทียมปุ๊บจะออกมาเป็นลักษณะทรงนี้นะครับ ดูนะครับตะโหนดเขาจะไม่มีนะครับเขาจะเรียบเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตะโหนดจะเรียบ จะไม่มีตะโหนดนะครับ จะไม่มีตะโหนด แล้วสีจะออกเป็นสีเหลืองๆทองๆแบบนี้นะครับ แล้วสำหรับเลือดห้าสิบนะครับนี่คือจมูกเขาจะดำ อันนี้นี่คือเลือดห้าสิบชาโลเล่นะครับ หรือว่าถ้าภาษาวิชาการคือเลือดของกำแพงแสน จมูกเขาจะดำ ดูเล็บเท้าครับเนี่ย เล็บเท้าดำ ถ้าเกิดถ้าเกิดจะเป็นพันตากนี่บางตัวเขาจะเป็นเล็บเท้าจะจะออกเป็นสี สีขาวเลยนะครับ พวกนี้ เนี่ยแต่ขนตาขาวเห็นไหมครับ ขนตาจะเริ่มขาวแล้วจะเริ่มเป็นชาโลเล่แล้ว อ่ะเรามาดูกันนะครับ ลักษณะที่ดีนะครับ ของวัวนะครับ ดูนะครับ ปากเนี่ยต้องใหญ่ ปากเนี่ยต้องใหญ่ กว้างดูความสมบูรณ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือหน้านะครับ หน้าตัวผู้จะต้องเป็นตัวผู้ ดูนะครับ หน้าตัวผู้จะต้องเป็นตัวผู้ หน้าตัวเมียต้องเป็นตัวเมีย ถ้าคนไม่เข้าใจนะครับ บางคนไม่เข้าใจให้ไปให้ไปดูคลิปหลาย ๆ อย่างนะครับ ให้ไปดูหน้าวัวตัวผู้นะครับ ตัวที่มันโตเต็มวัยอะหน้าตัวผู้เขาจะสั้นๆต่อๆหน้าทู่ๆแต่ถ้าหน้าตัวเมียหน้ามันจะยาวๆ อันนี้คือฮอร์โมนนะครับ มันคือมันมันเกี่ยวกับฮอร์โมน ฮอร์โมนเพศก็เหมือนคนเป็นตุ๊ดหรือเป็นทอมแหละครับ มันผิดมันมันฮอร์โมนมันผิด มันจะส่งผลในการนานเป็นสัตว์ ถ้าเกิดหน้ามันเป็นตัวผู้ มันก็จะนานเป็นสัตว์ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นเป็นบาร์มันนะครับ ถ้าเป็นบาร์มันลักษณะเป็นบาร์มันนะครับ ตะโหนดตัวนี้ครับ จะต้องไม่สูงมากนะครับ ตะโหนดตัวนี้จะต้องไม่สูงมาก ถ้าเกิดสูงมากปุ๊บเนี่ยฮอร์โมนตัวผู้มันสูง วัวตัวนั้นอาจจะให้ลูก ช้าได้ เพราะว่าฮอร์โมนตัวผู้เขาเยอะเกิน มากเกินไปนะครับ อ่ะแล้วดูนะครับ ดูลักษณะผิวพรรณนะครับ อันนี้เป็นวัวที่แบบเลี้ยงแบบพื้นบ้านเราเลยนะครับ ดูเลี้ยงแบบพื้นบ้านนะครับ ไม่มีการแต่งเสริมเติมใดเลยนะครับ นี่ดูวงเขาครับ ทางวงเขา ดูหู ดูลักษณะที่หูนะครับอ่าดูความสมบูรณ์ของเขานะครับ ดู ดูช่วงอกครับ ความใหญ่ของวัวเนี่ยดูที่ช่วงอก เนี่ยครับ ตรงไอ้เสือร้องไห้เนี่ยครับ เสือร้องไห้หรือมะพร้าวห้าวเนี่ยครับ เราเรียกกันหลายหลายหลายภาษาหลายชื่อเนาะเนี่ยตรงนี้ครับต้องใหญ่นะครับ ต้องใหญ่ต้องโตใหญ่เลยใหญ่ ถ้าตรงนี้ใหญ่แสดงว่าวัวตัวนี้ต้องใหญ่อกใหญ่ อ่ะเรามาดูอีกอย่างนะครับ คือ เต้านมอ่ะเนี่ยดูครับนี่นี่นะครับกล้อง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 ซูมเข้าไปนะครับ เต้านมครับ เต้านมต้องเป็นแบบนี้นะครับ จะต้องเล็กแบบนี้นะครับ ถึงเหมาะนะครับ เพราะว่าตอนเวลาลูกเกิดมาปุ๊บเนี่ย เวลาเขากินนมเนี่ยถ้ามันโตเกินไปเนี่ยมันคาบไม่ไหว แม่ไอตัวลูกวัวเนี่ยมันคาบไม่ได้ ดูนะครับลูกเนี่ย ดูดูหัวนมที่ดีนะครับหัวนมที่ดีต้องอย่างนี้เลยนะครับ ต้องอย่างนี้เลยเพราะถ้าเกิดใหญ่เกินไปอะลูกวัวมันจะคาบไม่ได้มันจะมีปัญหาตอนแรกเกิด เราจะต้องเอาเข้าซองแล้วก็รีดให้หัวนมมันเล็กลงเพื่อจะให้ลูกวัวคาบนะครับ ถ้าอย่างนั้นลูกวัวจะกินนมไม่ได้นะครับโดยตัวเองอ่ะ อ่า แล้วก็มาดู มาดูเรื่อง กระจิ๋มนะครับกระจิ๋ม กระจิ๋มอ่ะปะคุณลุงจับหางหน่อยดูนะครับเคล็ดลับเลยนะครับดูว่าวัวเนี่ย เย็บไอ เย็บมดลูกมาหรือเปล่ามดลูกทะลักหรือเปล่านะครับดูตรงนี้เลยครับ แหวกดูครับถ้าวัวตัวไหนที่มดลูกทะลักมามันจะมีรอยเย็บอยู่ตรงนี้ครับรอยเย็บ มันจะเป็นรอยอยู่รอยบุ๋มบุ๋มบุ๋มลงไปเลยครับสามสามที่ครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะเป็นรอยเย็บครับ รอยเย็บ ยังไงก็ไม่หายครับนี่คือจุดสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดวัวสวยๆแล้วเขาเอามาขายตลาดนัดดูสังเกตให้ดูให้ดีนะครับนี่มันจะมีมันจะมีรอยเย็บครับมันจะมีรอยเย็บ แต่ตัวนี้เป็นวัววัววัวที่ไม่มีตำหนินะครับก็จะเรียบราบลื่นอย่างนี้เลยนะครับลองสังเกตดูนะครับมันจะเรียบเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีการเย็บปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นรอยจุดบุ๋มลงไปจุดบุ๋มลงไปจุดบุ๋มลงไปเลย ให้ให้ให้สังเกตดูดีๆนะครับเนี่ยให้สังเกตดูดีๆอันนี้คือวัวที่ไม่มีตำหนิ ถ้ามีตำหนิปุ๊บมันจะมีจุดเลยครับมันจะเป็นจุด จุดลงไปเลยเป็นแผลเป็นนะครับเป็นรอยแผลเป็นเป็นรอยแผลเป็น
เหมือนแผลที่เราผ่าตัดอะ
ใช่ใช่ใช่ครับประมาณนั้นเลยครับเนี่ย แล้วก็ตรงขอบข้างนี้เขาจะมีรอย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 แผลเป็นเลยครับให้ดูให้ดีนะครับเพราะว่ามันมันอยู่ในตลาดนัดอะส่วนมากเราจะโดนหลอกลวงกัน หลอกลวง เพราะว่าวัวสวยๆเนี่ยเวลาเข้าตลาดนัดเนี่ยมันต้องมีเหตุใดเหตุหนึ่งครับถ้างั้นเขาไม่ปล่อยออกมาแน่นอนให้ดูกันดีๆถ้าวัวสวยราคาถูกๆเนี่ยนะครับต้องต้องต้องดูให้ดีแล้วดูดูโคนหางนะครับโคนหางเนี่ยโคนหางต้องใหญ่ ดูก้นนะครับดูก้นก้นเนี่ยจะต้องไม่ไม่จมเข้าไปอยู่ใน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 นี้นะครับจะต้องไม่จมอยู่ในนี้เพราะเวลาเขาขี้เสร็จปุ๊บเนี่ยขี้ ขี้เนี่ยมันจะต้องไหลออกมาเลยไม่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 เปื้อนกระจิ๋มนะครับขี้เนี่ยจะต้องไหลออกมาเลยโดยโดยโดยที่ไม่ได้ไม่ได้เปื้อนกระจิ๋มเพราะถ้าเกิดเปื้อนกระจิ๋มปุ๊บอาจจะมีเชื้อโรคเข้าไปในมดลูกได้อันนี้คือ ลักษณะแม่วัวที่ดีนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดู ดูขี้วัวนะครับขี้วัว ขี้วัวที่ดีนะครับเนี่ยครับมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับมันจะไม่เละแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไป เห็นไหมครับมันจะไม่เละและไม่เหลวจนเกินไปถ้าจะนั่นถ้าจะให้ดีปุ๊บมันจะเป็นมันๆครับมันจะเป็นฟิล์ม อันนี้ผมล้วงเข้ามามันจะไม่เห็นเพราะว่าเมื่อกี้ จากการผสมเทียมไปปุ๊บนี่มันไม่ได้ออกมาจากธรรมชาติเดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีว่าขี้วัวที่ที่ดีเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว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 จะถ่ายให้แป๊บหนึ่ง โอเค นี่นะครับแม่วัวนะครับดูซี่โครงครับซี่โครง ซี่โครงเนี่ยครับซี่โครงเนี่ยซี่โครงตัวนี้จะต้องไม่ด้วนนะครับเนี่ย ซี่โครงเนี่ยซี่โครงอันนี้อันนี้วัวเขาค่อนข้างจะอ้วนหน่อยจะไม่ค่อยมีซี่โครงดูซี่โครงนะครับซี่โครงต้องครบนะครับ ดูด้วยครับว่าซี่โครงด้วนหรือเปล่า ดูด้วย ลักษณะ แล้วถ้าเกิดว่าวัวเนี่ยลักษณะขี้เหลวหรือขี้แบบไม่เป็นก้อนเลยขี้เละตลอดเนี่ยหรือคือว่าขี้แบบเปื้อนตูดตลอดเปอะตูดตลอดนี่พยายามอย่ามาครับเพราะวัวตัวนั้นจะไม่อ้วน ถ้าวัวเนี่ยขี้ไม่แข็งเนี่ย ไม่สมบูรณ์ขี้ ขี้ไม่แข็งมาเหมือนปกติเนี่ย มันจะไม่อ้วนครับเพราะว่าระบบดูดซับสารอาหารเขาทำบกพร่องเขาทำไม่เต็มที่เขาดูไม่สามารถดูดซับสารอาหารได้หมดเหมือนคล้ายๆเขากินข้าวไป กินข้าวไปจานหนึ่งสี่สิบบาทแต่เขาเอาไปใช้ได้แค่ยี่สิบบาทเขาอีกยี่สิบบาทเขาก็ขี้ออกมาเลยมันก็จะไม่คุ้มค่า การเอามาใช้มันจะไม่ดี การตีออกมาขึ้นเป็นเนื้อหรือการนั่นน่ะมันการแลกเนื้อมันจะไม่ค่อยดีนะครับอืม อ่ะโอเคนี่นะครับ ขี้วัวนะครับที่เป็นปกตินะนี่ขี้วัวที่เป็นปกติมันจะเป็นฟิล์มอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นฟิล์ม เป็นฟิล์มเห็นไหมครับเป็นฟิล์มจะเป็นสีเนี่ยสีคำคามคำคามเนี่ยครับเนี่ยออกสีน้ำเงินนิดๆเนี่ยเนี่ยคือระบบลำไส้เขาดี คือดูดซับจนดูดซับสารอาหารได้หมดละ อย่างเงี้ยอันนี้คือถือว่าเป็นระบบลำไส้ที่ดีครับ อย่างเงี้ยแน่นอน เนี่ยดีมากอย่างเงี้ย ดูให้ดีนะครับเนี่ยวัวเนี่ยต้องต้องอย่างนี้นะครับถ้าเกิดขี้เละขี้เหลวนี่อย่าเอามานะครับเพราะว่ามันไม่อ้วน มันนานอ้วนครับมันมีปัญหาวัวมันจะมีปัญหามา สังเกตได้เลยถ้าวัวขี้เหลวเนี่ยแบบขี้เปื้อนตูดตลอดเวลาหรือว่าเปื้อนโคนหางตลอดเวลาส่วนใหญ่จะไม่อ้วนนะครับ มันมีปัญหา โอเค ขอบคุณครับ